ปูสีอยู่บ้านไหมผมเฮ็ดมันเข้าสามงวดเลยปู
เอ
ศูนย์สามแปดเรียกนะมันออกสามแปดตัวงวด
เอ
แล้วก็มาออกสามศูนย์นี่นี่
อืม อ่า
บอกปอเปียะท่านผู้ชม
งวดที่สี่นี่นี่นี่มันยังตัวเดียวนี่
เออ
นี่
งานละ
ย่างคู่นี่
เออหันขึ้นมา
เขาอยู่
นี่
อืม
ย่างคู่นี่คู่
อันนี้ของสายฟ้าครับท่านผู้
นี่กูศูนย์แปด
จับไปหันหลัง
ชมพี่น้อง
ยังศูนย์แปด
แม่นยังมันทันออกคู่เดียวนี่เพราะว่าที่เป็นงวดที่สี่มันออกสามงวดเลยเด้
อืมนอกหันออกแล้ว ค่ะ
ออกสามแปดแปดสามแล้วก็มาออกสามศูนย์
อ่าก็พิจารณา
สามหากออก
เบิ่ง หกโมงดิน
ฮะมื้อคืนฝันอีหยังก่อนค่ะ
บ่บ่ฟันบ่ฟันมันเป็นสูตร
แต่ว่าเขาดูอยู่
เราคือว่าตองแบบทั้งวันเลยอัดคลิป
เออตองวดอีหยังจะว่าจังได
ตองวัดตองวัดนี่
เออ
งวดว่าเขาสามศูนย์เด้ผมนี่
อ่า
อืม
อืม
คือว่าสี่ตัวคือปูนี่ที่เป็น
ของ
นี่ที่ให้มาแบบนึงทีนี่ที่ว่าเขาประกบเอานี่
อืม
อ๋อเลขที่รัก
เป็นเลขที่ แมนเลขที่รัก
อืม
เขียน
เขียน
ถ้า
เขียนเขียน
เขียนเขียนรวดเพราะว่าทำมาถึงคลิปทั้งรถแล้ว
นี่เขียนให้มา
ถ้าสี่หลักของสายฟ้านี่คือ
โอ้ยผาดยากอยู่เดิ
ศูนย์
ศูนย์ห้าบ่
ห้าแปดเก้า
แมนมีศูนย์มีหามีแปดมีเก้า
อ่าเลข เลขหลักเลขปักหลัก
เมื่อคืนจำศีลบ่ค่ะสายฟ้าเจ้า
ศูนย์ห้าแปดเก้าศูนย์ห้าแปดเก้าเนี่ยจับใส่กันได้เป็นบอ
จับใส่
เอิน
สายฟ้า
กันได้ล่างบนเลยเฮา
เอินเลขหลัก
เพราะว่าเฮ็ดคลิปมาทั้งรถแล้วก็มาต่อ
เพราะว่า บ่มีเลขดับ
อืม
บ่ดับดอกมันบ่ดับ
ตอนนี้เนาะอืมให้สายไฟเฮ็ดให้รถ
อ๋อ
เอาเสี้ยนสายฟ้า
เนาะท่านเนาะ
เอา
กัน
อยู่ทางรถมันบ่สะดวกเนาะค่ะพี่น้องก็เลยหานั่นพอดี
ศูนย์
บ่าวเฒ่ากับมักน้ำสายฟ้าอยู่ครับท่านผู้ชม
พ่อมาเจอบ่าวเฒ่าเนาะค่ะเนาะ บ่าวเฒ่ากับแม่หมูก็เลย
ห้า
อ่าเสี้ยน
ครับ
ตั้งคลิปใหม่
แปด
สายฟ้า
งวดที่แรกก็ศูนย์สามยังเกาะ
เก้า
อ่า
เออ
ค่ะ
ศูนย์สามห้าแปด
อ
งวดนี้ได้นี่งวด
ืม
อ่า
นี้ได้นี่
เลขสิบอ่า
ที่หายมาเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งในคลิป
หนึ่งตุลา
ก็ได้ไหม
อืมมันสิคือเก่าหกหกหก
หกห้า ตัว
อืมเออเขียนไปแถวไปแถวแล้วก็เอ็กเอ็กเอ็กไว้ตัว
จับคู่ให้พร้อมแล้วนะ
จะพูดอีกรอบ
เอาจับคู่เลยสายฟ้า
จับคู่เลยอ่า
ประกบเลขตัวประกบเขียนคือเก่าเนี่ยตัวประกบ ตัวประกอบ อืม
ตัวประกอบเนาะ
เนี่ยมันเป็นตัวประกอบเรียกว่ามัน
บ่ทันได้เป็นพระเอกเห็นเป็นตัวประกอบซื่อๆ
มันตัวประกอบซื่อๆครับ
เอา บ่ให้เป็นตัวอื่นให้เป็นตัวประกอบ
งวดที่แล้วนี่ออกนี่นี่งวดที่แล้วให้ยังสี่นี่
ยังเป็นพระเอกอ่าเข้าเต็มเต็ม
ศูนย์ สาม ห้า
นะ
แปด
อืม
นี่มัน
อืม
อันนี้
เข่าสามศูนย์นี่นี่
อ่า
งวดงวดที่แล้ว
เก้าศูนย์สามสามศูนย์
นี่เข่า
เขียน
ของวัน
สามศูนย์
งวดไว้เขียนงวด
ที่แล้ว
งวดที่แล้วนี่นี่
งวดที่ผ่าน
ไว้น้ำแน่สิบหก
ค่ะ
มา
เอา
แต่ว่างวดนี้นั่นที่ให้นี่
เออ FC พิจารณาเบิ่งจับคู่เอา
จับคู่ให้สองคู่เท่านั้นแหละนี่
อืม
อืม
เรื่องงาม
นี่
เก้าหา
ตัวเลขตัวเลข
แม่น
อืม
ของ
แต่ว่าเน้น
อืม
สายฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ
เน้นไปเลยนี่นี่
ถ้าบ้าวเทาจะมักนี้สายฟ้า
นี่เน้นไปเลยนี่
ศูนย์ห้ากับแปดห้า
นั่น
งาม
นั่นอืมสวยนะคะ
งามอยู่ในชุดนี้แหละ
แต่ว่านี่
อืม
ขีดเส้นไว้
งวดนี้เน้นเน้นรวดนะเฮาสายฟ้าเนี่ย
แถมแปดหาลงอีกแน่น่ะ
อืม
มันบ่ทันเตรียมรักมันน่ะยังแปดหาน่ะ
สายฟ้านะครับของเพิ่นศูนย์แปดเก้าห้า
เออ
ถ้าคนจำให้ซ้ำนี่แต่ว่าเดี๋ยว
ซัมนี่
บ่
FC นั่นน่ะ
ขั้นขั้นแม่นเฮามักเฮามักเฮาก็จับคู่ได้นะแปดห้าเก้า
อ่า อ่า
เออ
ห้า
เออ
อืม
แปดเก้าเก้าศูนย์แปดศูนย์ได้
เออ
อืม
อันนี้ sample ให้เบิ่งซื่อ
แม่น
แต่ว่าอันนี้ที่เขียนให้นี่
อืม
แต่ว่า
ตันให้คือโตมากแมันบ่ค่ะสายฟ้า
เพราะว่าเฮ็ดเลขอัน
อืม
เออ
เรียกอีหงังอันอีหงังปูสีอยู่บ้านไหมผมเฮ็ดมันเข้าสามงวดเลยปู
เอ
ศูนย์สามแปดเรียกนะมันออกสามแปดตัวงวด
เอ
แล้วก็มาออกสาม
อืม
อ่าบอกปอ
ศูนย์นี่นี่
อ่า
เปียะท่านผู้ชม
งวดที่สี่นี่นี่นี่มันยังตัวเดียวนี่
เออ
นี่
อ่ะหันมา
งานละ
ย่างคู่นี่
เออหันขึ้นมา
เขาอยู่
นี่
อืม
ย่างคู่นี่คู่ศูนย์แปด
อันนี้ของสายฟ้าครับท่านผู้ชม
นี่กูศูนย์แป
จับไปหันหลัง
พี่น้อง
ยังศูนย์แปด
แม่นเนี่ยมันท่านออกคู่เดียวนี่เพราะว่าที่เป็นงวดที่สี่มันออกสามงวดเลยเด้
อืมนอกกันออกแล้ว ค่ะ
ออกสามแปดแปดสามแล้วก็มาออกสามศูนย์
อ่าก็พิจารณา เบิ่ง
สามหากออกแล้ว
อืม
มักศูนย์หากับแปดหาเบาเท่า
อ่า
มักมักตัวประกอบของสายฟ้าทั้งทั้งสี่ตัวเลยพี่
คิด
อ่า
น้อง
เอาถ้ามันเข่ามันมันมีสีเข่าเลยนี่นี่
มีสิทธิ์ออก
อ่า
งวดนี่
ได้หมดลัน
อืม
แปดห้านี่ก็ระวังเนี้ยแปดห้า
อืม
อ่า
อ่าแปดหา
เพราะว่าซื้อหลายงวดก่อนนี่
ก็หามันก็จำมากัน
อ้าว
เฮ็ดเฮ็ดจากหยังจากงั่งตาแดงบ่
ที่ ลำโพงกูแท้ก็มาก็ได้มันก็
แม่น
โอ้ขอจากงั่งตาแดงเนาะ
มันจุดถูกก็ได้งวดก่อนนี่
อ่า
เออ
จุดถูกได้
ขอเอา
สองศูนย์สาม
สายฟ้าเพิ่นจะจุดธูปสาม
อืม
อ่า
งวดเดือนสกาวเลยไปสวดมนต์แล้วก็เลยบอกเพิ่นว่าบ่ต้องไปจุดดอกเอาไว้หันหลัง
อืม อ่า อ่า
อ่า
มันก็ออกมาสามงวดตรงๆเป๊ะเลย
นั่น
อ่าเพิ่น
เพราะว่า
อืม
สิให้
ทางเดือนสกาวมากกับปอเปียเนาะค่ะเนาะ
บ่ให้จุดเพราะว่ามันติดอยู่หิ้งพระ
เพิ่นสิให้เพิ่นสิตั้งใจให้
ค่ะ
แต่ว่าหมู่บ้านสายฟ้าจุดได้สี่ตัวเดียวเด้
แล้ว แล้วงวดนี้ของเดือนสกาวได้ตัวใด
อืม
เดี๋ยวเขาเดือนสกาวจังสิมาบอกอีกคลิปหน้า
อืม
อืม
คิดอยู่ของสายฟ้าซะก่อน
กินสายฟ้าก่อ
เ
โอ
น
บ้ยมันสิงำกัน
้
เอาสายฟ้าจับไว้ด้วย
คือว่าให้คือว่าให้โลด
วอวอมันเลยคนมันเหลวมันเหลวมันมันบอกนั่นคนละคน
เออ คนละเลิกคนละเลิก
โอ้คนละคน
คนละเลิก
โอ้เนาะ
คือว่ามันแค่มันหลุดตัวนี้ไปเนี่ยออกของสกาวเต็มเต็มๆเลยนะ
เนี่ย
โอ้
โอ้ยวัน
เอาของของสายฟ้ากับของ
วันก่อน
เอา
เดือนสกาวคนละตัวติ
ศูนย์แปดกับเก้าหาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ
คนละตัว
มันมีตัวเดียวกันอยู่
มันคนละคนแต่ว่าสีดังไปพร้อมกันคู่กัน
เออ เออ
อ่า
โอ้
งวดนี้
ดู
นั่น
งวดนี้ขอดังไปพร้อมกัน
คืองวดที่แล้วสายฟ้าเพิ่น
คู่กัน
โอ้เนาะ
ให้ศูนย์สามห้าแปดเนาะ
ถ้ามันหลุด หลุด
เออ
กับเขาสุกสามศูนย์
หลุดอยู่ในนี่ก็ออกของเดือนสกาวเต็มเต็มๆ
อันนี้เป็นครึ่งงวดที่ผ่านมาเด้อ
โอ้ค่ะ
แมนค่ะงวดที่ผ่านมาของวัน
เออ เลขมันรักมา
งวดก้อนนี่นี่
ที่สิบหกตุลาเนาะ
ซุ่มนี่ละเลข
งวดก้อนนี่
พี่น้องเนาะ
มันออกสามศูนย์นี่
อันข้างบนนี่คือ
แต่ว่างวดนี่มีสิทธิ์อยู่นี่
งวดหนึ่งตุลาเนาะค่ะ
ถ้าไม่ติดศูนย์นี่มาเนี่ยงวด
อืม
หนึ่งตุลาติโอ้เดือนหนา
แมน
หนึ่ง
เนาะแมนเนาะหนึ่ง
หนึ่งตุลา
ตุลาตุลาคม
ตุลาเนาะ
อืม
จิลืมมือลืมเว้นเลยค่ะ
เดี๋ยวมันสีดังมันจะว่าเอาเลขเพิ่นมานะ
อ่าเออเออหกห้า
อ่า
อันนี้อันนี้เป็นงวดที่แล้ว อันนี้จะเป็นงวด
หวดหนึ่งตุลา
งวดอันงวดล่าสุดเนาะ
งวดสิพ
เออ
งวดสิมาเนาะค่ะข้างบน
อืม
อืม
เนาะ
แต่ว่าผู้ใดมักก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเรื่องงวดนี้คือว่าเขาเฮ็ดเองเขาซื้อเองเนาะ
อ่า
ค่ะ
อ่า
ทำเองซื้อเองคำนวณเอง
คำนวณเองคำนวณเองค่ะ
เบิ่ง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 แต่รวดนะ
คือมีสี่หางเนาะค่ะศูนย์แปด
มันต้องเป็นตัวประกอบที่มันตัว
ศูนย์ห้า
มันตัว
มันบ่แม่นดิ
เดือนสกาวปากกาแดงเมื่อกี้ข้างบนแล้วก็ว่า
มันบ่แม่นจังซั่นเด้สะเก่า
ตัว
มีผู้ใดอยู่เฮียนอยู่ซ่านก็เลยขึ้นมานํกันเบิด
ค่ะ
ตัวตัวเที่ยง
เอาแคปหน้าจอเนาะค่ะ
เอาครับผม
อ่า
แนวทางของสายฟ้าเนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมเนาะค่ะ ตัวประกอบ
เอา
ก็มีศูนย์ห้าแปดเก้าเนาะค่ะซี่ตัวนี้มาน้ำกันได้เนาะสายฟ้าเนาะ
คิดว่ามีครูหนึ่ง
ค่ะ มีคู่หนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าสายฟ้าประกบคู่ให้ก็มีศูนย์แปดกับเก้าห้าเนาะค่ะ
ส่วนตัวนี่มากเนี่ย
ส่วนตัวเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่มักก็ลองพิจารณาเบิ่งสุดสี่ตัวที่สายฟ้าให้มาเนาะ
อืม
แต่ว่ามีความเมนไม่ได้ถือน้ำสามงวดเลย
เออ
โอ้มีคอมเมนต์มาโอ
เพิ่นว่า สามงวดเลย
้
FC มีเด็ดก็จับมาใส่รวดซุ่มสีตัวนี่
แม่น ถ้ามีผู้ใดมีเด็ดมาตัวหนึ่งแล้วมาใส่รถคือว่ามีแน่ๆนะ
อ่า อ่า ศูนย์ห้าแปดเก้า
ในสี่ตัวนี้เนาะ
แม่น
เออ
ค่ะ ส่วนมากจะเป็นบนหรือล่างสายฟ้า
FC มีเด็ดจะจับใส่
ส่วนมากนี่เป็นล่าง
ส่วนมากจะเป็นล่างเนาะ
แม่น
เอาท่านผู้ชม
ค่ะ
อืม
แคปหน้าจอไว้ ล่าเลขบาทนี่
อืม ลาทีไม่ใช่ลาก่อนด้วย
เดี๋ยวสกาวเชียร์ไล่เด้เจอกันไหมในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้โชคดีร่ำรวยกับสายฟ้าพระรวยเนาะค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
นั่น นั่น
เอาวาสนากสิคอตัวล่าไปก่อนเนาะค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะ
คิดจอแล้ว โอ้ยังตัวเดียว
ของสายฟ้ามีศูนย์แปดกับเก้าหาเนาะพี่น้องเนาะเอา
เอาปอเปียะเขียนเร็ว เขียน
โศกบ่ค่ะเป็นยังไงค่ะ
เขียนมา
ยังมือเข้ากับ
สายฟ้า
เขียนยังไง
ยูรอมาเอาเขาอยู่หน้าบ้านเด้อ
นั่นเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะไฟบ่มีเขานะคะเนาะอ่ะ
ฮะ
ปอเปียะจะเอาไหนลูก
วาสนาคอตัวล่าไปก่อนค่ะ
เอาครับผมโชคดี
เอาตัวไหน
น้องฟ้าจะเขียนเลขบ่
ร่ำด้วยครับผม
เขียนตัวไหน
ค่ะ
แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ แนวทางของสายฟ้านะครับงวดประจำวันที่ 1 ตุลา 2565 นะครับผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคในเด้อครับ เด้อนะครับ แนวทางของสายฟ้าเนี่ยเข้ามาแล้วสามงวดนะครับ ที่เพิ่นเว้านะครับ มาหอดเฮาถ้าเฮาสิตามมันสิคือบ่น้อหรือจังใดเนาะครับก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะอืม เป็นแนวทางนะครับ ให้เป็นการตัดสินใจอีกที่หนึงนะครับ มักก็จังตามบ่มักก็ผ่านเนาะครับเนาะหรือสิเบิ่งเป็นเพียงความบันเทิงก็ได้นะครับ หรือจังใดพิจารณาเอาเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับ คือเก่าครับผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ขวัญฟ้าพาโชคนี่ด้วยครับ เด้อสำหรับคลิปนี้มือนี้นะครับขวัญฟ้าขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ รวยทุกคนทุกท่านนะครับ